สวัสดีนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 1 อีกครั้งครับ วันนี้ครูอาร์มร้อยเอก Pavaris Chailapo จากกองจิตวิทยาและการนำทหาร ก็จะมาถ่ายทอดความรู้ในบทเรียนบทที่ 4 สัญชาตญาณและการเรียนรู้ เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่มีความสำคัญอย่างมากครับ ในวิชาจิตวิทยาของเรา สาระสำคัญที่เราจะมาเรียนกันนะครับ แบ่งออกเป็น 4 ประเด็น คือความแตกต่างระหว่างสัญชาตญาณและการเรียนรู้ พฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้ และทฤษฎีการเรียนรู้ที่สำคัญ โดยในบทเรียนนี้ครูก็จะมอบหมายบงการให้นักเรียนนายร้อยออกแบบแผนผังความคิด หรือ Mind Mapping นะครับ เกี่ยวกับทฤษฎีการเรียนรู้ทั้งหมด 7 ทฤษฎี สรุปเป็นสาระสำคัญ ออกแบบวาดภาพได้ตามอัธยาศัยนะครับ ขอให้มีรายละเอียดสำคัญของ 7 ทฤษฎีการเรียนรู้ที่ครูจะนำเสนอนะครับ และนี่คือสูตรลัดทฤษฎีการเรียนรู้ที่ครูอาร์มได้เตรียมเอาไว้ให้กับพวกเรานักเรียนนายร้อย สามารถท่องและจดจำทำความเข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎีการเรียนรู้ทั้ง 7 ทฤษฎีได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ 1. ฝึกทำซ้ำ 2. วางเงื่อนไข 3. อารมณ์อ่อนไหว 4. ต้องให้รางวัล 5. รับรู้รวมกัน 6. เพราะฉันตั้งใจ และ 7. เลียนแบบไอดอล ต่อมาครับ ภาพสถานการณ์ตัวอย่าง ครูหยิบยกมาจาก Instagram มนุษย์เข้าไปกินกาแฟและล่ามโบ้ไว้ตรงนี้ สุนัขตัวนี้ชื่อโบ้นะครับ ทำไมโบ้ไม่ดึง โบ้ไม่โง่หรอก สมัยก่อนโบ้เคยดึงแล้ว และโบ้ก็เจ็บคอ มันไม่มีวันหลุด โบ้เป็นหมาฉลาด โบ้เจ็บแล้วจำ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ตัวอย่างว่า เพราะอะไรโบ้ถึงไม่ดึงเชือกที่คล้องคลอตัวเองอยู่กับขวดน้ำใบเล็กๆ จึงมาเชิญชวนให้นักเรียนนายร้อยลองคิดตามครับว่า โบ้แสดงพฤติกรรมนี้เนี่ยเป็นผลมาจากการเรียนรู้ใช่หรือเปล่า ต่อมาเพื่อให้นักเรียนนายร้อยสามารถแยกความแตกต่างระหว่างสัญชาตญาณและการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ครูก็จะมาอธิบายถึงสัญชาตญาณก่อนว่าคืออะไร สัญชาตญาณหรือ instinct นะครับเป็นสิ่งที่ติดตัวบุคคลมาตั้งแต่กำเนิด มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ โดยไม่จำเป็นต้องมีการฝึกฝนหรือการเรียนรู้ อะไรบ้างครับที่เป็นตัวอย่างเห็นได้ชัด การเอาตัวรอดของสิ่งมีชีวิต ความหิวกระหาย กลัวเจ็บกลัวตาย ความต้องการที่จะขยายเผ่าพันธุ์ รวมถึงแรงผลักดันภายในที่มีอยู่ในร่างกายของเรานะครับ แตกต่างจากการเรียนรู้หรือ learning เป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ค่อนข้างถาวร เป็นผลมาจากประสบการณ์และการฝึกฝน ยกตัวอย่างเช่น พฤติกรรมการขี่จักรยานได้สำเร็จนะครับ การคิดแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน การวิ่งทดสอบร่างกายได้ผ่านตามเกณฑ์ของนักเรียนนายร้อย เล่นกีตาร์พร้อมร้องเพลง สื่อสารเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ความภาคภูมิใจในความเป็นทหาร สิ่งเหล่านี้เกิดจากการปลูกฝัง การฝึกฝน และประสบการณ์ของเรา รวมไปถึงความต้องการเสียสละเพื่อชาติ พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้เป็นสัญชาตญาณที่ติดตัวเรามา กระบวนการเรียนรู้แบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนสำคัญ 1. สิ่งเร้า 2. การรับสัมผัสผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 การมองเห็น การได้ยิน การรับกลิ่น การรับรสนะครับ แล้วก็การสัมผัสทางกาย แล้วจึงเข้าสู่กระบวนการแปลความหมาย ซึ่งเป็นหน้าที่ของระบบประสาทและสมองนะครับ ทำให้มนุษย์มีการรับรู้ และเกิดการเรียนรู้ในท้ายที่สุด ซึ่งพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้แบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ พฤติกรรมภายนอกที่เราสังเกตเห็นได้นะครับ และก็พฤติกรรมภายใน ซึ่งเป็นความคิดความรู้สึก ไม่สามารถสังเกตเห็นได้จากภายนอก แต่ต้องใช้เครื่องมือทางจิตวิทยาในการเก็บรวบรวมข้อมูลและแปลความหมายพฤติกรรมภายในออกมา ยกตัวอย่างเช่น แบบทดสอบทางจิตวิทยา ภาพ Learning Pyramid นี้ก็จะแสดงให้นักเรียนนายร้อยได้เห็นว่า พฤติกรรมการเรียนรู้ที่สามารถสอนผู้อื่นได้ และสามารถใช้งานได้นั้น จะทำให้เราเนี่ยยังมีผลการเรียนรู้หลงเหลืออยู่ในตัวเรากว่า 90% ขึ้นไป แตกต่างกับพฤติกรรมการเรียนรู้ผ่านการจดเลคเชอร์เพียงอย่างเดียว มีแนวโน้มที่จะหลงเหลือผลการเรียนรู้อยู่เพียง 5% เท่านั้นนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญนะครับ ที่เราควรจะเรียนรู้แบบ Active Learning เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ปฏิบัติมากกว่ารับความรู้เพียงอย่างเดียว ซึ่งจะทำให้เรามีการเรียนรู้ที่ยั่งยืนมากกว่านั่นเอง ต่อมาครูจะอธิบายถึงทฤษฎี Bloom's Taxonomy นะครับ อธิบายเกี่ยวกับระดับพฤติกรรมการเรียนรู้ของบุคคล ในที่นี้จะพูดถึงพฤติกรรมการเรียนรู้ด้านการรู้คิดก่อนนะครับ ภาษาไทยเรียกว่าด้านพุทธิพิสัย ภาษาอังกฤษเรียกว่า cognitive domain โดยภาพฉายนี้จะแสดงให้เห็นถึง Bloom's Taxonomy ฉบับปรับปรุงล่าสุดนะครับ โดยความคิดระดับพื้นฐานขั้นที่ 1 2 และ 3 จำง่ายๆครับว่า จำ ใจ ใช้ พฤติกรรมความคิดระดับสูง จดจำง่ายๆครับว่า วิ ประ สร้าง การคิดวิเคราะห์ แสดงว่าเราสามารถแบ่งแยกองค์ประกอบของสิ่งต่างๆได้อย่างรอบคอบ การที่เราสามารถให้เหตุผลได้ว่าสิ่งนี้ดีกว่าอีกสิ่งได้อย่างไร โดยใช้เกณฑ์มาตรฐานเป็นตัวตัดสินคุณภาพ นี่คือความสามารถในการคิดประเมินค่า และขั้นสูงสุดคือการคิดสร้างสรรค์ สามารถแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ได้จริง หรือว่าต่อยอดจากองค์ความรู้ที่มีอยู่ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสิ่งต่างๆให้ดียิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้เรียกได้ว่าเป็นความคิดในระดับสูงนะครับ นอกจากพฤติกรรมการเรียนรู้ด้านการรู้คิด บลูมก็ยังพูดถึงอีก2ด้านนะครับ คือด้านทักษะพิสัย ไซโคมอเตอร์ ที่อธิบายเกี่ยวกับทักษะการใช้ร่างกาย การเคลื่อนไหว การเล่นกีฬา เล่นดนตรี งานประดิษฐ์ งานฝีมือ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความชำนาญและเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และพฤติกรรมด้านจิตพิสัย หรือ Affective อธิบายถึงเรื่องของความรู้สึก ความพึงพอใจ การเห็นถึงคุณค่า ความเชื่อ จนนำไปสู่แนวโน้มที่จะแสดงพฤติกรรมนั่นเอง ต่อมากลุ่มทฤษฎีการเรียนรู้ครูขอแบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มที่1กลุ่มพฤติกรรมนิยม ประกอบด้วยทอนไดค์ พาฟลอฟ วัตสัน และสกินเนอร์ ที่เน้นการศึกษาพฤติกรรมภายนอกที่สามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน กลุ่มที่2กลุ่มพุทธิปัญญานิยม ประกอบด้วยเกสตัลต์และแนวคิด Information Processing เน้นอธิบายถึงพฤติกรรมภายใน กระบวนการคิดการรับรู้ของมนุษย์ และกลุ่มที่3กลุ่มสังคมพุทธิปัญญานิยม เป็นลูกผสมระหว่างกลุ่มที่1และกลุ่มที่2นะครับ ครูจะนำเสนอทฤษฎีของแบนดูล่าที่เชื่อว่าสิ่งแวดล้อมนั้นมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของบุคคลอย่างมาก โดยเฉพาะการเลียนแบบตัวแบบหรือบุคคลต้นแบบนั่นเอง ทฤษฎีการเรียนรู้ที่1ทฤษฎีการเรียนรู้แบบเชื่อมโยงหรือต่อเนื่องของเอ็ดเวิร์ด ทอนไดค์ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการลองผิดลองถูก และการฝึกฝน การลองผิดลองถูกเมื่อพบพฤติกรรมที่ใช้ได้ผล สามารถแก้ไขปัญหาได้แล้ว ก็จะแสดงเฉพาะพฤติกรรมนั้น ลดพฤติกรรมที่ไม่ได้ผลลงนะครับ ทอนไดค์ทดลองกับแมวในกล่องปริศนา Puzzle Box โดยจับแมวที่หิวโซ เข้าไปไว้ในกล่อง Puzzle Box ซึ่งแมวก็จะพยายามแสดงพฤติกรรมต่างๆ เพื่อที่จะออกมาจากกล่องให้ได้ การสับกระเดื่องไม้เป็นวิธีการเดียวที่จะทำให้แมวสามารถออกมาจากกล่องและกินอาหารได้ โดยแมวก็จะแสดงพฤติกรรมสับกระเดื่องไม้เพียงพฤติกรรมเดียว ลดพฤติกรรมอื่นๆที่ไม่ได้ผลลงนะครับ และระยะเวลาที่ใช้ในการออกจากกล่องก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะแมวเลือกเพียงพฤติกรรมเดียวที่ใช้ได้ผล ต่อมากฎการเรียนรู้ของทอนไดค์ที่สำคัญอีก 3 ประการ ประกอบด้วยกฎแห่งความพร้อม กฎแห่งการฝึกหัด และกฎแห่งผล โดยครูอาร์มขอเน้นไปที่กฎแห่งการฝึกหัดเป็นสำคัญนะครับ ยิ่งนักเรียนนายร้อยฝึกฝนมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีความชำนาญมากเท่านั้น ทฤษฎีการเรียนรู้ที่ 2 ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกของอีวาน พาฟลอฟ เน้นอธิบายพฤติกรรมที่เป็นการตอบสนองอัตโนมัติ ด้วยระบบประสาทโซมาติก เช่น พฤติกรรมการกระพริบตาเมื่อเจอลมหรือฝุ่นนะครับ อาการเตะขาเมื่อถูกเคาะเข่า น้ำลายไหลเมื่อได้กลิ่นอาหารอันยั่วยวน โดยพาฟลอฟได้ทำการทดลองทางจิตวิทยากับสุนัข ก่อนการวางเงื่อนไข เสียงกระดิ่งคือสิ่งเร้าที่พาฟลอฟวางเงื่อนไขเอาไว้ พฤติกรรมโดยทั่วไปสุนัขจะไม่มีการตอบสนองโดยการน้ำลายไหลนะครับ เมื่อได้รับเสียงกระดิ่ง ต่อมาอาหารคือสิ่งเร้าที่ไม่ได้วางเงื่อนไข ซึ่งสุนัขจะตอบสนองโดยการหลั่งน้ำลายแบบอัตโนมัติ ในการวางเงื่อนไข พาฟลอฟได้สั่นกระดิ่ง ตามมาด้วยการให้อาหารกับสุนัข ซ้ำๆหลายๆครั้ง ซึ่งสุนัขก็จะตอบสนองโดยการหลั่งน้ำลายนะครับ โดยผลหลังการวางเงื่อนไข พาฟลอฟสั่นกระดิ่ง สุนัขก็ตอบสนองโดยการหลั่งน้ำลาย แม้จะไม่ได้รับอาหารก็ตาม พฤติกรรมนี้แสดงให้เห็นว่าสุนัขตัวนี้เกิดการเรียนรู้ผ่านการวางเงื่อนไขเรียบร้อยแล้ว ทฤษฎีการเรียนรู้ที่ 3 ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกของจอห์นบีวัตสัน โดยวัตสันได้ต่อยอดการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกมาจากพาฟลอฟ โดยทำการทดลองกับเด็กน้อยที่ชื่ออัลเบิร์ตอายุ 9 ขวบ เพื่ออธิบายเกี่ยวกับอารมณ์ทางกายภาพของมนุษย์ ว่าอารมณ์ก็สามารถถูกวางเงื่อนไขได้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอารมณ์กลัว โดยก่อนการวางเงื่อนไข อัลเบิร์ตสามารถเล่นกับหนูขาวได้โดยไม่มีความกลัวนะครับ ในขณะที่เสียงดังจากค้อนเหล็ก อัลเบิร์ตจะตอบสนองด้วยความกลัว และร้องไห้แบบอัตโนมัติ ซึ่งเป็นธรรมชาติของเด็กน้อย ในการวางเงื่อนไข วัตสัน ได้นำหนูขาวมาจับคู่วางเงื่อนไขพร้อมกับเสียงดัง ทันทีที่อัลเบิร์ตเห็นหนูขาวก็จะเกิดเสียงดังจากค้อนเหล็ก ซ้ำๆหลายๆครั้งหลายๆครั้ง อัลเบิร์ตตอบสนองด้วยการร้องไห้นะครับ หลังจากการวางเงื่อนไข เพียงแค่อัลเบิร์ตเห็นหนูขาว ก็จะเกิดความรู้สึกกลัวขึ้นมา แม้ว่าจะไม่มีการตีค้อนให้เกิดเสียงดังก็ตาม นั่นแสดงว่าอัลเบิร์ต ถูกวางเงื่อนไขเรียบร้อยแล้ว ซึ่งการวางเงื่อนไขแบบย้อนกลับก็สามารถกระทำได้นะครับ หากเด็กน้อยมีความกลัวกับสัตว์ชนิดใดๆก็ตาม ก็ให้ทำการวางเงื่อนไข เมื่อเด็กน้อยนั้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ หรือบุคคลที่เด็กน้อยไว้วางใจ รู้สึกอบอุ่นใจ ทุกๆครั้งที่เด็กน้อยอยู่กับคุณแม่ อาจจะค่อยๆให้เด็ก ได้เห็นสัตว์ชนิดนั้นในระยะไกลๆ ค่อยๆใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น จนสามารถสัมผัสได้ และไม่รู้สึกว่ามีอันตรายนะครับ เด็กน้อยก็จะคลายกังวล คลายจากความกลัวสัตว์ชนิดนั้นไปได้นั่นเอง ทฤษฎีการเรียนรู้ที่ 4 ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบการกระทำ เน้นอธิบายถึงผลกรรม หรือสิ่งที่สิ่งมีชีวิตจะได้รับหลังจากแสดงพฤติกรรมนะครับ หากแสดงพฤติกรรมไปแล้วได้รับผลที่ดี ก็ย่อมอยากจะแสดงพฤติกรรมนั้นต่อไป ตรงกันข้าม หากแสดงพฤติกรรมไปแล้วได้รับผลกรรมที่ไม่ดี ก็ย่อมไม่อยากจะแสดงพฤติกรรมนั้นอีก โดยสกินเนอร์ได้ทำการทดลอง กับหนูขาวนะครับ เมื่อหนูขาว กดคานจนไฟติดแล้ว อาหารก็จะตกลงมา หนูก็จะได้รับอาหาร ในสถานการณ์นี้ ผลกรรมคืออาหาร อาหารเปรียบเสมือนรางวัลของหนูนะครับ หนูจึงมีพฤติกรรมการกดคานมากขึ้นและต่อเนื่องต่อไป เพราะได้รับอาหารเป็นรางวัลนั่นเอง ในทางการตลาดและธุรกิจนะครับ ก็มีกิจกรรมส่งเสริมการขายจำนวนมาก ได้นำเทคนิคการวางเงื่อนไขแบบการกระทำ หรือผลกรรมของสกินเนอร์มาปรับใช้ โดยให้ผู้บริโภคหรือลูกค้านั้นสามารถสะสมแต้ม ได้รับเงินรางวัล ได้รับสินค้าที่ราคาถูกลงนะครับ เปรียบเสมือนการได้รับรางวัลอยู่เสมอ ยกตัวอย่างกิจกรรมส่งเสริมการขายของ Blue Connect นะครับ ได้กำหนดเงื่อนไขในการซื้อเครื่องดื่ม 50 บาท สามารถได้รับเงินคืนเข้าสู่แอป Blue Connect หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์จำนวน 50 บาททันที หากนักเรียนในร้อยพิจารณาดูดีๆนะครับ นี่เป็นการส่งเสริมพฤติกรรมอะไรให้กับผู้บริโภคครับ เพื่อสร้างพฤติกรรมการซื้อสินค้าผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ด้วยแอป Blue Connect นั่นเองนะครับ ทฤษฎีการเรียนรู้ที่ 5 ทฤษฎีการเรียนรู้จากกลุ่ม Gestalt ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาชาวเยอรมันนะครับจำนวน 3 ท่าน ได้แก่โคเลอร์ เวิร์ทไชเมอร์ และก็คอฟกา อธิบายเกี่ยวกับการรับรู้ในส่วนรวมทั้งหมดสำคัญกว่าผลรวมของส่วนย่อย เมื่อบุคคลปะทะกับสิ่งเร้า จะยังไม่แสดงพฤติกรรมตอบสนองในทันทีนะครับ แต่จะรับรู้สิ่งเร้าเป็นส่วนรวมจนเกิดการหยั่งเห็น หรือการปิ๊ง ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาได้โดยฉับพลัน ยกตัวอย่างสถานการณ์ให้นักเรียนในร้อยเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ ถ้านักเรียนในร้อยมีแผนที่ หรืออุปกรณ์ GPS ซึ่งสามารถระบุตำแหน่งที่ตั้งของตนเอง และที่หมายปลายทางได้อย่างชัดเจนทำให้นักเรียนเห็นถึงภาพรวมทั้งหมด สามารถเดินทางไปยังสถานที่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วถูกต้อง โดยกลุ่มเกรสเปาก็ได้ทำการทดลองทางจิตวิทยากับลิงชิมแปนซีนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการแก้ไขปัญหา การใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่รอบตัวสามารถขึ้นไปกินกล้วยได้สำเร็จ ทฤษฎีการเรียนรู้ที่ 6 แนวคิด Information Processing กล่าวถึงกระบวนการเก็บจำ การดึงข้อมูลมาใช้ และพฤติกรรมการลืมของมนุษย์นะครับ เปรียบเสมือนระบบคอมพิวเตอร์นั่นเอง องค์ประกอบสำคัญของแนวคิดนี้ แบ่งออกเป็น 3 องค์ประกอบคือ Sensory Register การลงรหัสข้อมูล Short Term Memory ความจำระยะสั้น และ Long Term Memory ความจำระยะยาว ซึ่งการเรียนรู้ของมนุษย์จะเกิดขึ้นได้ หลังจากได้ยิน ได้เห็น หรือสัมผัส จำเป็นจะต้องมีความตั้งใจ หรือความใส่ใจที่จะเรียนรู้สิ่งนั้น จะทำให้ข้อมูลถูกจัดเก็บลงไปใน Short Term Memory หรือความจำระยะสั้นในเบื้องต้นนะครับ และหากมีการทบทวนซ้ำ ก็จะทำให้การรับรู้นั้นฝังลึกลงไปเป็น Long Term Memory หรือความทรงจำระยะยาว สามารถเรียกกลับมาใช้ได้ในอนาคต ยากต่อการลืมยิ่งขึ้นนะครับ โดยแอตกินสันและชิฟรินเจ้าของแนวคิด Information Processing ได้อธิบายว่าความใส่ใจหรือความตั้งใจ หมายถึงการเลือกรับสิ่งเร้าบางอย่าง จากสิ่งที่มีอยู่อย่างมากมาย ซึ่งความสามารถของมนุษย์ มีความสามารถในการที่จะใส่ใจหรือตั้งใจรับสิ่งเร้าอย่างจำกัดนะครับ ดังนั้นเราควรมีสูตรลัดในการจดจำและทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ ให้เร็วยิ่งขึ้น ด้วยการใช้ keyword จดจำเป็นอักษรย่อ การระบายสีไฮไลท์ การวาดภาพหรือออกแบบ Mind Mapping แผนผังความคิดเพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจหลังจากได้เรียนนะครับ และสุดท้ายทฤษฎีการเรียนรู้ที่ 7 ทฤษฎีการเรียนรู้ทางปัญญาสังคมของอัลเบิร์ต แบนดูล่า เน้นอธิบายอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมและสังคมที่มีต่อพฤติกรรมของบุคคล โดยเฉพาะการเลียนแบบตัวแบบ หรือไอดอล โดยตัวแบบที่มีอิทธิพลต่อการเรียนรู้ของเรา แบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ตัวแบบที่เป็นบุคคลจริงๆ Life Model ซึ่งนักเรียนนายร้อยสามารถสังเกตและปฏิสัมพันธ์ได้โดยตรง และตัวแบบที่เป็นสัญลักษณ์หรือ Symbolic Model เป็นตัวแบบที่มีอิทธิพลผ่านสื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสาร ภาพยนตร์ YouTube เพลง ตำราหนังสือต่างๆ ซึ่งการเรียนรู้แบบสังเกตตัวแบบนิยมใช้กันอย่างมากในการอบรม การฝึกทางทหาร ยกตัวอย่างเช่น การฝึกไต่หน้าผาจำลอง การฝึกหลักสูตรส่งทางอากาศ หรือกระโดดร่ม หรือแม้แต่การฝึกขั้นพื้นฐาน เช่น การฝึกบุคคลท่ามือเปล่า การฝึกบุคคลท่าอาวุธเป็นต้น ซึ่งนักเรียนนายร้อยจะได้เรียนรู้จากครูผู้ฝึก ครูผู้ช่วยฝึก ซึ่งจะสาธิตการปฏิบัติให้เกิดความถูกต้องเป็นขั้นตอน และมีความปลอดภัย สามารถลดความสูญเสีย เนื่องจากนักเรียนนายร้อยไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอการได้รับรางวัลหรือบทลงโทษใดๆนะครับ แต่เรียนรู้จากตัวแบบที่มีความรู้และประสบการณ์โดยตรง นอกจากนี้นักเรียนนายร้อยสามารถเรียนรู้จากบุคคลต้นแบบ โดยเฉพาะรุ่นพี่ที่จบการศึกษาไปแล้ว สามารถเรียนรู้สิ่งดีๆที่รุ่นพี่นั้นปฏิบัติ และแสดงให้เห็นอยู่เสมอ ทั้งความสำเร็จด้านวิชาการและทางทหาร ขอให้นักเรียนนายร้อยได้เรียนรู้จากไอดอลที่ดีนะครับ